ที่อยากจะสอบเข้ามหนึ่งสอบเข้ามหาลัย หรืออยากที่จะเก่งขึ้นในทุกวิชา เฟรนแนะนำที่ Learning Clinic เลยค่ะ หนูชื่อเฟรนนะคะ มาจากโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะค่ะ หนูรู้จักผ่านคุณแม่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่เขาไปดูใน Facebook แล้วก็พาหนูมาลอง test กับสถาบันค่ะ ที่นี่น่าเรียนมาก แล้วก็หนูรู้สึกตื่นเต้นด้วย เพราะว่าหนูไม่เคยเรียนพิเศษมาก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วรู้สึกว่าครูก็น่ารักมากค่ะ เป็นกันเองมาก friendly หนูเพิ่งมาเริ่มเรียนตอนช่วงขึ้นม ห้า ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าช่วงขึ้นมปลายหนูก็เออไม่ค่อยเก่งขนาดนั้น หนูก็เลยมาลอง test ดูค่ะ เขาเป็นสถาบันที่ดีมากค่ะ แบบครูเป็นกันเองมาก สอนสนุก ไม่ว่าจะสิ่งไหนที่ตัวนักเรียนไม่เข้าใจ เขาก็สามารถทำให้นักเรียนเข้าใจ แล้วก็ชื่นชอบในวิชานั้นๆได้ค่ะ ดีนะคะ แต่ว่าส่วนตัวหนูเป็นคนที่มาเรียนเอ่อระบบแบบว่ามาเรียนสดกับสถาบันมากกว่าค่ะ แต่ว่าบางทีเวลาหนูไม่เข้าใจอะไรหนูก็เรียนผ่าน Active Learning ค่ะ คุ้มมากค่ะ เพราะว่าเรียนได้ทั้งคณิตวิทย์อังกฤษไทยสังคมเคมีฟิสิกส์ชีวะเลย หนูว่าเรียนได้ไม่จำกัดไม่ว่าจะเรียนกี่ครั้งก็ได้
น้องเฟรนอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆครับ ที่กำลังลังเลว่าจะเรียนที่นี่ดีไหม
หนูอยากจะบอกเพื่อนว่าอย่าคิดนานค่ะ เพราะว่าที่ Learning Clinic เนี่ยครูเขาน่ารักมากและเป็นกันเองมากๆค่ะ ใครที่อยากจะสอบเข้ามหนึ่งสอบเข้ามหาลัย หรืออยากที่จะเก่งขึ้นในทุกวิชา เฟรนแนะนำที่ Learning Clinic เลยค่ะ